ให้กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไป
ครับ
กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปเลย เดี๋ยวหวยเนี่ยอาจารย์จะให้อาจารย์จะให้เลย
ครับผม
มั่นใจมากงวดนี้
ครับอาจารย์
อืม
รอติดตาม
รอติดตาม
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมแล้วก็บ่าวศักดิ์คักอโรแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะตอนนี้นะครับผมผมอยู่ที่นะครับผมต้นโพเงินล้านนะครับผมที่บ้านอาจารย์แซมนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีแก้บนนะครับผมพิธีแก้บนนะครับผมศูนย์เก้านะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรแฟนเพจนะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับ
ไอ้หลักๆอาจารย์ได้โชคจากบริเวณนี้ใช่ไหมฮะ
ก็มาขอแล้วก็ได้
อ๋อ
เมื่อเมื่อกี้ก็บอกว่าขอให้ออกศูนย์เก้าถ้าศูนย์เก้าก็จะแก้บนหัวหมูห้าเก้าหัว
ครับผม
ทีนี้อาจารย์ก็บนต่อเลย
บน
บน
อ๋อ
ต่อเลย
ต่อว่าถ้าเกิดได้งวดหน้าสามตัว
ครับผม
เอาก็จะให้ท่านเลยยี่สิบหัว
อ๋อยี่สิบหัวเลยคืองวดวันที่สิบหกใช่ไหมฮะอาจารย์
อืมอืม
สิบหกกุมภา
ยี่สิบหัวเลยนะครับ
ยี่สิบหัวอ่าวันนี้หลังจากที่เลขออกอาจารย์มีฝันมีอะไรยังครับ
ก็หลังจากเลขออกอาจารย์ก็ฝันว่าโดนตำรวจจับ
อ๋อโดนตำรวจจับ
โดนตำรวจจับ
แต่วันนั้นออกเลขลาวไปเลยตรงๆ
ครับ เข้าเลยใช่ไหมครับ
หนึ่งสาม
โอ้โหเต็มเต็มเลยนะครับ
<laughs>
เอาฝันได้ไปแล้วได้หนึ่งสามใช่ไหมครับ
ก็ ใช่วันนี้ก็มีลูกศิษย์ที่ได้รับโชคได้รับอะไรครับ
อ๋อครับผม
แต่วันนี้อาจารย์มีเลขปล่อยอย่างครับ
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะจุดประทัดเดี๋ยวดูเลขไปพร้อมกัน
อ๋อครับผม
วันนี้เดี๋ยวจะดูเลขเพราะว่าประทัดเอกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีจุดประทัดเอกจะมีเลขประทัดให้
อืม
แต่แต่เลขฝันนี่
อ๋อครับผม
ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มี
อ๋ออยากอยากให้อาจารย์เล่าความฝันหนึ่งสามให้ฟังหน่อยครับผมยังไม่ได้
แล้วก็ ก็ ก็ฝันว่าตำรวจจับวันนั้นหวยลาวออกพอดีหวยลาวออกกันนี้ก็อายุสามสิบเอ็ด
อ๋อ อายุสามสิบเอ็ด
ครับผม
อ่าแล้วก็มันก็ออกหนึ่งสาม
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็อ่า เดี๋ยวทีนี้ก็เลยอาจารย์ว่าให้นิมิตใหม่
อืม
นิมิตใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งสมาธิก่อน
ครับผม
นั่งสมาธิ
แต่หนึ่งสามนี่ยังไม่ปล่อยใช่ไหมครับยังยังไม่ทิ้งใช่ไหมฮะ
ยังก็คือ อาจารย์ก็ยังยังไม่ตัดใจเพราะว่ามันเป็นนิมิตว่าตำรวจจับอาจจะมีโชคถ้าฝันอย่างนี้หวยจะเข้า
ถามต้นโพไหม ต้นโพ
ถ้าถ้าอาจารย์ฝันอย่างนี้หวยจะเข้าอีกแน่นอน
อ๋อครับผม
จะมีจะได้โชคอีกแน่นอนถ้าฝัน
ครับผม
ก็จะจะได้จะได้โชคอีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆ
อืมพูด
ครั้งหนึ่งง่ายๆ
ครับอาจารย์
อ่า
ครับ
อืม
จะได้โชคอีกครั้งหนึ่ง
จะได้โชคใหญ่
แต่วันนี้
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลักๆก็คือมาแก้บนก่อน
มาเก็บ
หลังจากที่บนไว้เก้าหัว
เก้าหัว
หัวหมูเก้าหัวใช่ไหมครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีจุดธูปด้วยอยากให้
อืม
ครับครับอาจารย์
จุดธูป ธูป
นะ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวไปดูนะครับผม
นะครับ
ข้ามได้เนาะตรงนี้เนาะ
ตามเลย
โอเค
เอ่อ
ครับคุณผู้ชมนี่นะครับคุณผู้ชม
เลขเขาศูนย์เก่าตรงๆ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมของเส้นไหว้นะครับผม
บรรยากาศนะครับบรรยากาศสดๆนะครับอาจารย์แซมนะครับ
ถ้าจะมาตาม
ของเส้นไหว้นะครับผมวันนี้มีมีหัวหมูเก้าหัว
เส้นหัวหมู ทั้งหมดเก้าหัว
เดี๋ยว
แล้ว
นะครับเก้า
เรา
ก็ไก่
หัว
จะปักตรงไหนก็ได้ปัก
ไก่เก้าตัวใช่ไหมครับ
ไก่เก้าตัว
สอง สองวันแล้ว
ใช่ไหม
โอ้
ปักก่อน
เดี๋ยวดูนะครับ
ให้ไก่
เก้าหัว
ไก่กี่ตัวไก่หกตัวไก่หกตัว
หัวหมูเก้าหัว อาจารย์หัวหมูเก้าหัวนี่ไก่กี่ตัวครับ
ไก่
ไก่หกตัว
ไก่หกตัว
ไก่หกตัวนะครับ
ไก่หกตัว
อ๋อ
คุณผู้ชม
หัวหมูเก้าหัวไก่หกตัว
ครับผม
ครับ
แล้วก็ในการแก้บนเพราะ
ครับ
อ๋อ
อาจารย์บนไว้ว่าหัวหมูเก้าหัวไก่หกตัว
ครับ
แล้วนอกนั้นก็จะเป็นผลไม้
ครับ
แล้วก็เป็นอาหารคาวหวานส่วนมากปู่ที่นี่ท่านจะชอบ
อืม
ครับ
หัวหมู
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเวลาบนตรงนี้เคยให้หวยเคยให้หวยเราไปแล้วสามตัวตรง
สามตัวโอ
อ๋อ
แต่ตรงๆเลยนะ
ตรง้ต้นโพเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
อืมครับ
ตรงนี้ก็จะเคยให้ไปแล้วก็คือตรงๆเลยตอนนี้เขาเรียก
ครับ
ครับผม
ต้นโพเงินล้าน
ต้นโพเงินล้านอืม
ต้นโพเงินล้าน อ๋อ
ก็ห้าหนึ่งเก้านั่นก็ใช่ตรงนี้ก็ให้โชคให้ให้ให้ไป
ครับผม
ครับ
แต่งวดนี้อาจารย์มั่นใจว่ายังไงก็มาอีกแน่นอนเพราะว่า
อ๋อ
ก็คือหลังจากหวยออกไปแล้วก็คือฝันดี
ครับ
ครับผม
ฝันว่าโดนตำรวจจับถ้าฝันอย่างนี้ก็คือ
อืม
ได้โชคต่องวด
ได้โชคต่องวดแน่นอน
อ๋อ
ครับ
ครับผม
อืม
อาจารย์ก็มั่นใจงวดนี้มั่นใจพอสมควร
มั่นใจอาจารย์มั่นใจนะ
ครับผม
แต่ตัวเลขยังยังไม่มีมาปล่อย
ครับ
ตัวเลขยังไม่มีมาปล่อยวันนี้แต่ว่าอาจารย์จะมีตัวเลขหางประทัดให้
ครับ
อืม
ลูกศิษย์ไปเสี่ยงกันก่อน
ครับ
แล้วก็หลังเดี๋ยวเราเซ่นไหว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ครับผม ครับ
อาจารย์ก็จะมีการอธิษฐานแล้วก็ จุดประทัดแก้บน
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็เราจะดูเลขในประทัดพร้อมกัน
ครับ
ในวันนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
แล้วก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆข้างในธรรมดาเพราะว่า อ่าก็มีแต่คนที่ได้รับโชคแล้วก็ที่เข้ามาร่วมกันวันนี้
ครับ
ครับผม
อ่ะให้อาจารย์ทำพิธีสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผมครับอ่ะ
ให้แล้วก่อน
คุณผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมครับ
นะครับผมก็มาดูเลยนะครับผม หัวหมูเก้าหัวนะครับผมแล้วก็ไก่หกตัวนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ดูไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆปังๆนะครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับผมกับอาจารย์แซมนะครับผมต้นโพเงินล้าน นะครับผม ต้นโพเงินล้านนะครับผมวันนี้นะครับ
ต้นโพเงินล้าน
ใครที่เข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับผมขอกำลังใจนะครับผมจาก
เอา พวงมาลัยพวงมาลัย
เอฟ ซี นะครับ คนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับผม อันนี้ก็มีผู้คนนะครับผมมาร่วม ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะครับผมร่วมทำพิธีเยอะแยะมากเลยนะครับ
ใครกลัวเสียงดังก็ปิดหูได้เลย
นี่ค่ะ นี่นะคะมาขอเส้นไหว้อาจารย์แซมค่ะนะคะลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์แซมเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจพารวยแหน่เด้อค่ะนี่ค่ะ
ใครใครกลัวเสียงดังก็ปิดหูได้เลย มีใครกลัวเสียงดังไหม
อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยเด้อค่ะเป็นกำลัง
มีฮะ ถ้ากลัวก็ปิดหูเอา
เสียงดังยิ่งมีโชคลาภนะครับ
ใจเพจพารวยหาคลิปในเด้อค่ะเด้อ
ถ้าเกิดอยากได้เงินล้านก็
ครับผม
ต้องทนเอาทนเอา
เอาหูไปใกล้ๆ
ครับผม
ก็หลังจากที่ศูนย์เก่าตรงๆนะครับท่านผู้ชม
มันฟังใกล้ๆเผื่อมันได้ยิน
เลขธูปก็จะเป็น
นะครับ
หนึ่ง
เออ
ไหน
แปดนะ
ไหนเลข
งวดนี้มันไม่แน่ไม่นอนหรอกเพราะว่า
นะครับผม ต้นโพเงิน
ไม่มีหนึ่งแปด
หวยมันออกวนไป
สอง
<coughs> ต้นโพเงินล้านนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับผม
วนมา เรา
หนึ่งแปด
มันก็แม่นพอสมควร
หนึ่งแปดตัวกลาง
ที่บ้านของอาจารย์แซมเนาะเป็นบ้านเก่าของอาจารย์แซมนะครับ
นั่งสมาธิไปปุ๊บอาจารย์งวดที่แล้วนะ
บ้านเก่าอาจารย์แซม
เลขทูบอ่ะ
อ๋อ
อาจารย์นั่งสมาธิ
บ้านพ่อ
บ้านพ่ออ๋อ
ไปเห็นเลขมันขึ้นมาเก้าศูนย์เก้า
พ่อซึ่งพ่อเสียไปนานแล้ว
เมื่อวานก็ไม่ต่อกันเนาะ
อ๋อครับผม
เออหนึ่งแปด
แล้วทีนี้ก็แล้วมานอนฝันอีก
เลขธูป
อาจารย์ก็มานอนฝันว่า ได้ขับรถขึ้นไปขึ้นมา แล้วทีนี้รถอาจารย์ก็ทะเบียนห้าศูนย์เก้า
อืม
ทะเบียนห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
ครับ
แล้วทีนี้นั่งสมาธิเห็นเลขมันขึ้นมาศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า อืม
อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขตัวเดียวกัน
ครับ
ก็เลยว่ายังไงก็มีเก้าแน่นอน ถ้าจะมาก็ศูนย์เก้าเลยตรงๆแล้ว
อืม
อืม
ทีนี้วันนั้นอาจารย์ก็เข้ามาดูใหม่ อาจารย์ก็มาเจอต้นโพ พอดีก็เลยนี่ก็บอก ถ้าศูนย์เก้าออกก็ไปเลยนะเก้าหัว <laughs> ด้วยความบังเอิญแล้วก็
ก็เลยมาเส้น
ก็เลยมา
เก้าหัวนะครับ
พาลูกศิษย์มาแก้บนวันนี้ให้กับ เจ้าที่เจ้าทางท่านอันนี้แต่งวดนี้อาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับ ถ้าอาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับงวดไหนงวดนั้นหวยมาแน่นอน
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะออกอะไรคือหวยอาจารย์นี่มันจะ
อ๋อ
ถูก มันจะเข้าอีก เพราะอาจารย์เนี่ยเคยให้หวยเข้ามาประมาณเจ็ดงวด เนาะ
อืมเจ็ด
ครับ
ถูกติดต่อกันมาเจ็ดงวดแต่ว่างวดที่อาจารย์ไม่ได้ออก
งวด
YouTube ก็คือไม่นับนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หวยอาจารย์จะให้ตัวเด่นแล้วก็ เด่นเข้าสองงวด แล้วก็งวดนี้มาศูนย์เก้าตรงๆแต่งวดหน้าอาจารย์คิดว่ามันน่าพลาดรอติดตามได้เลย
ครับ
ก็รอติดตามนี่แหละ YouTube ทุกช่องที่มาหาอาจารย์เขาจะเป็นคนหาอาจารย์แล้วก็เราก็ติดตามไป
ค่ะ
ครับผม
ตามแล้วก็ติดตามชม YouTube ทุกช่อง
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่า ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเรื่องอะไรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้ได้แล้วก็ถึงเวลาที่อาจารย์จะเขียนให้แต่วันนี้อาจารย์จะบอกว่าวันนี้มีแค่เลข
ขยับไป
ประทัดให้เราไปเสี่ยงดวงแต่อาจารย์จะจุด
ครับ
ครับ
ให้แต่เลขประทัดก็ไม่แน่ไม่นอนนะเพราะอาจารย์เคยจุดแล้วมันเข้า
เป็นอาจารย์บนไว้แล้วน้องงวดนี้นะอาจารย์
ครับ
บนไว้แล้ว เพราะว่าถ้าบนไว้ว่าเข้าสามตัวหัวหมูเอาเอาอีกยี่สิบหัว
หัวหมูยี่สิบ
อืมหัวหมู
หัวหมูยี่สิบ
หัว
ยี่สิบหัวนะครับผมถ้า
หัว
ยี่สิบหัวก็ไม่ยากหรอกเกินนั่นอีกลูกศิษย์ก็จะเอามาก็
เข้าถูก ถ้าเข้าอีกนะครับผม
คนละหัวคนละหัวใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คนละหัวคนละ
ครับผม
เอาหัวยี่สิบหัวเด้อค่ะคำถืออีกนี่ค่ะ
หัว
อืมนะครับผมอีกยี่สิบหัวนะครับผมถ้าถูกอีกครั้งนี้นะครับผม
นี่เด้อค่ะต้น
ถ้างวดนี้เข้านะครับผมแก้บนอีก
สามตัวตรงก็เยอะกว่านะ
ยี่สิบหัวนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ถวายคนละหัว
ท่านผู้ชม
สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจตอนนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรดแฟนเพจครับ
นี่ต้นโพ ต้นโพเงินล้าน
อาจารย์เล่าประวัติ
ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับผมฝาก
ฝันที่มาที่มาอย่างต้นโพ
ก็
กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับผม
ประวัติต้นโพเนี่ยมัน กับว่าแต่ก่อนมันเกิดคู่กันกับต้นไทร
ทุกท่านนะครับ
ครับ
แต่ก่อนสมัยอาจารย์เล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยเคยตัดทิ้งไปแล้วทีหนึ่งแล้วก็เกิดอีกแต่ก่อนก็เกิดคู่กัน
อ๋อ ครับ
และสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์เล็กๆมันจะมีเหมือนกับว่าอาจารย์มองมาเป็นนก
อืม
เหมือนไก่ตัวใหญ่เลยตัวสีดำเลย
ครับ
ตาสีแดงเห็นกับตาเลยนะ แล้วก็ยืนอยู่ก่อนที่อาจารย์จะเจออาจารย์ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแต่ก่อนมันจะเป็นสระเก่าตรงนี้
อืม
อืม
ทางเกวียนโบราณนะตรงเนี้ย
ครับผม
ครับ
เป็นอ่ายังไม่ได้ทำอะไรสมัยโบราณ ก็อาจารย์ก็มองไปเห็นยืนตาแดง
อ๋อ ครับผม
อ๋อครับ
แต่เป็นเป็นนกนะตัวใหญ่เลยนะ
ครับ
ครับ
เป็นไก่นี่แหละตัวใหญ่ทีนี้ก็
ใจ
ตอนเด็กๆอาจารย์เห็นก็กลัวไงทีนี้ก็ กลัวก็เลยวิ่งหนีไปบอกคนให้มาดูว่าอาจารย์เห็น เห็นอะไรไม่รู้ยืนตัวใหญ่มาก็หาย อยู่ตรงนี้ ทีนี้ต้นโพก็เกิดขึ้นเกิดก็ทีนี้ก็ปล่อยให้เกิด แต่ตรงนี้อาจารย์เคยขอหวยเราประมาณสามงวดซ้อน
ตา ต้นโพกับต้น
คือขอว่า
ต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ
หวยจะออกอะไรให้จุดธูป ขึ้นมาเป็นตัวเลขที่จะออก สามงวดเลยนะที่อาจารย์
อ๋อครับ
แล้วที่ไปที่มาที่อาจารย์บอกต้นโพให้เป็นเงินล้านตอนนั้นให้ตอนนั้นแกที่ว่า
ก็ ช่วงนั้นที่อาจารย์ตอน YouTube ยังไม่ได้มาทำข่าว
ครับ
ครับผม
อาจารย์ก็มานั่งอยู่นี่ ก็บอกว่าขอไอ้ขอหวยนะสามตัว งวดนี้บอกว่าให้มันออกห้าหนึ่งเก้านะ
ครับ
ก็ห้าหนึ่งเก้าปีที่แล้ว
อ๋อ
เมื่อ อาจารย์ก็ให้ไปเลยเขียนห้าหนึ่งเก้าออกห้าหนึ่งเก้าเลย
ตรงตรงเลย
อืม
ตรงๆแล้วก็สามตัวก็จะมีเก้าศูนย์สาม หกศูนย์ห้า
ครับ
ที่อาจารย์ให้ตรงๆเลยนะ แล้วก็สามตัวนี่จะมาแต่สองตัวนี่มาจนลืมแล้วไม่รู้มาตัวไหนเพราะเพราะถูกบ่อยสองตัว
อืม
ครับ
สองตัวนี่ให้ถูกบ่อย
ครับ
แต่เลขสามตัวนี่อาจารย์นับได้เลยว่ามันเข้ามากี่งวดกี่งวดมีตัวไหนตัวไหนบ้างแล้วก็มีถูกแล้วรางวัลที่หนึ่งก็มีลูกศิษย์
ครับ
ได้หกล้าน
อืม
นี่ที่ไปที่มาต้นโพเงินล้านแล้วกัน
ใช่ใช่นี่แหละถึงเรียกว่าต้นโพเงินล้านเพราะว่าได้จับ
ชื่อ
อ๋อ
เงินล้านมาแล้ว
เป็นประวัติ
ครับผม
ก็เลยก็เลยเรียกว่าต้นโพเงินล้าน
ต้นโพเงิน
อืม
อืม
วันนี้ก็เลย
อืม
ต้น
ลูกศิษย์ก็เลยมีโอกาสมาหาอาจารย์ก็เลย
ต้นโพเงินล้านนะคะต้นโพเงินล้าน
อ่ะนะครับท่านผู้ชมคนเยอะแยะมากเลยนะครับวันนี้นะครับผมลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์
เรื่องการแก้บน งั้นก็
โพเงินล้านนะครับคุณผู้ชม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ
ให้หวยให้เลข
จุด
มาแล้วเป็นล้านล้านหลายล้านแล้วนะครับคุณผู้ชม
ประทัด ดูตัวเลขเนาะ
ครับผม
ลูกศิษย์วันนี้มาเยอะนะครับสาธุสาธุ
ต้นโพเงินล้านเด้อ
ครับอาจารย์จะจุดประทัด
อาจารย์
ใครกลัวเสียงดังก็ปิดหูได้
อาจารย์จะจุดประทัดแล้ว
อาจารย์จะเป็นคนจุดประทัดเองนะครับคุณผู้ชม
อ๋อครับผม อาจารย์เป็นคนจุดประทัดเองนะครับ
อาจารย์จะจุดเองเลยเหรอครับ
ฮะ
อาจารย์จะเป็นคนจุดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อาจารย์จุดเองเพราะว่าเดี๋ยว
อาจารย์ เรามารอ
มารอลุ้นมารอชมกัน
อ่ะถือมา
ผมสิฟังเบาที่เหรอครับเพราะว่าผมเป็นคนผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ครับผม
มามาแวะมายามแล้ว
เดี๋ยวดูอาจารย์จุดประทัดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมอาจารย์เป็นคนจุดประทัดเองนะครับผม
ผมเป็นผู้น้อยอยู่ อ่า
อ่าเรียบร้อยนะครับผม
อ่าลงมาเลย
ได้มาแล้วนะครับ
เอาลงเลย
อ่า
มีเบิ้ลครับ
มารอลุ้นกัน
รอลุ้นนะครับผมรอลุ้น
<laughs> สองที
มาเบิ่งกันนะครับว่า
โอ้โหเป็นประทัดที่แบบ
หางประทัดตัวนี้สิได้ตัวใดเนาะนะครับ อาจารย์แซมนะครับ
ไม่เคยมีนะครับ
ครับ
มีเสียงแบบนี้ไม่ค่อยมีนะ
นะครับ
คนละไลค์คนละแชร์เด้อพี่น้องนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์ฝากแชร์ไปเด้อนะครับ
กดไลค์กดแชร์ได้ผมก็ฝากไลค์ฝากแชร์เอฟ ซี
ขอเป็นคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
สาธุสาธุ
โอเคดูสองพันคนด้วย
ใครที่รับชมอยู่ทุกช่อง
ครับผม
ใครที่รับชมอยู่ทุกช่องก็กดไลค์กดแชร์เลยนะ วันนี้เป็นวันมงคลที่อาจารย์ได้มาแก้บน
ครับผม ครับผม
แล้วก็ทุกช่องเลยกดไลค์กดแชร์
ครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ออกไป เพราะว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์นี่จะถูกหวยแน่นอน
ถูกหวยแน่นอน
โอ้สาธุครับสาธุสาธุครับ
ถูกหวยแน่นอนกดไลค์กดแชร์ ว่าหนีสายตาลูกศิษย์บ่พ้น
ไปบุคคล
เพราะว่าสีนี้ไปใช้กับบ่พ้นลูกศิษย์นำไปทุกหมองทุกหมอง
ครับ
ไม่อยู่คือกบกับบ่พ้นเลยครับ
บ่พ้น ตามหาจนพอ
แน่น
ขนาดแต่เมื่อวานนี้เขามาว่าสีเตรียมงานจัดงานสวงก็ยังนำมาเห็น
เรียวมี
เออมาแต่ยโส
สิบเอ็ด
ครับ
ทีนี้ไปใช้พ่นคนหูหมดแหละ
ครับ ดังทั่วประเทศแล้วครับอาจารย์
ดัง
ปูก็ได้ว่าแต่ปูก็มั่นใจว่างวดหน้าจะได้กลับมาอีกแท้แน่นอน
ครับ
คนเฮาถ้าดวงมีมาแท้แน่นอนไหนนางปูที่บอกเด้อ
ครับ
เตรียมแต่สิรับโศกรับทรัพย์
ประหยัดพลังงาน
งวดหน้านี่มาแท้ดีบ่ดีปูอาจสิให้เม็ดเดียวเลยซ้
ครับ
ครับ
ำเพราะว่า แม่นทางว่าใดมั่นใจแห้งก็เน้นให้เม็ดเดียวเลยก็คือเม็ดเดียว
เดียวรวย
อืม
จบเลย
ทั้งประเทศเลยครับ
ครับ
ฟังฟังอาจารย์เว่านี่คล้ายๆว่าอาจารย์นี่น่าจะมีในใจไว้แล้ว
ครับผม
ในใจก็นิดนึงแต่ว่ายังไม่ทันปล่อยแต่ว่าเดี๋ยว
นั่งสมาธิเอาดูก่อน
ปูก็คือว่าอยาก
เอาความแม่นยำ
เอาความแน่นอนความแน่ใจก็คือไม่เกินห้าวันคือรู้ผล
ครับ
รอได้
รอได้ครับรอได้ครับ
คุณได้ถามว่าได้
ติดตาม
อาจารย์หนูรอไม่ได้แล้วหนู
อาจารย์ที่บอกมันนี้เลยบอกผมว่าที่บอกว่าถามอะไร
ถามอะไรก็ต้องถาม
ครับ
เอาเอาให้มันชั่วก่อนครับอาจารย์
เด้อว่าอาจารย์หนูรอไม่ได้ใจจะขาดแล้ว
นี่ก็ซิบบอกขามหัวเนาะคุณอ่านเนาะ
มาคนจะโทรหาอาจารย์ อาจารย์คะหนูรีบมากเลยหนูอยากได้เลยอาจารย์ก็เลยว่าเวลารอผู้ชายยังรอได้ทั้งชีวิต รอไม่ได้
ไม่รอไม่ได้
ทีนี้รอไม่ได้อาจารย์
ขนาดรอผู้ชายก็ยังรอได้เลยอันนี้หวยของอาจารย์จะรอไม่ได้หรออาจารย์
รอแค่ห้าวันเนาะ
มันนี่เพิ่นว่าจังไดต่อครับ
นะ
มันนี่เพิ่นว่าจังไดต่อ
กับหัวเราะ
อืม
ไปถูกหัวเราะ อาจารย์ชื่อว่าถือกัน
คนรอผู้ชายดอกจ้ารอ
ครับ
ผู้ชายจะมา
ห้ามาแรงจริงๆครับนี่ห้าเจ็ดสี่
บอก
ครับ
หัวหมูหาเจ็ดสี่บ่
ห้าเจ็ดสี่นะครับเนี่ยที่หัวหมูนี่
บอก
สี่มาแรงห้ามาแรง
อาจารย์บอกว่าห้ามาแรงหามาแรง
อาจารย์ไม่
หามาแรงแล้วเพราะว่าจุดหามาแรงแล้วจุดกระโพกอยู่พูดกับหา
ครับ
มาจุดอยู่พี่กับหา
อ๋อ
จุดจุดทั้งสามอันกับหาทั้งสาม
ครับ
ทะเบียนรถก็หา
ทะเบียนรถกับหา
อาจารย์เขาบอกว่าเลขถูกตัวกลางบริษัทเป็นเลขอย่างครับอาจารย์เห็นตัวแรก
ครั้งแรกหนึ่งเก้าแปด
อาจารย์ไม่โชว์เลขประทัดอีกว่า
เพิ่นเพิ่นให้แล้วล่ะในประทัดเนาะอาจารย์
จางแล้วเลขมันเหลือจุดตัวเดียวที่ว่าจาง
มาเห็นตัวนี้ก็เลขแปด
อาจารย์
ขอโชว์เลขประทัด
โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขหางประทัดนะครับผมท่านผู้ชมอีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ตอนนี้มีเลขมาแรงแล้วนะสองตัวเด้อ
แสงแดดเนาะ
ใช่ครับ
มองไม่เห็นตัว
แสงแดดมากเลยครับเมื่อกี้
เลขตัวแรกก็คือเลขห้า
เลขห้ามาแรง
เลขตัวที่สองก็คือเลขแปด
ครับผม
เพราะว่ามันเห็นตัวเลข
สองตัวน่ะมาพร้อมกันแต่ว่าหายไปแล้ว
เหลือแต่เลขแปด
แปดอันประทัดอันไอ้จุดตัวไหนก็เลยเป็นเลขห้า
อืม
ตัวนี้ก็เลขแปดแต่ว่าจะจะพาไปตีเลยเพราะว่าอาจารย์ก็เว่าให้ฟังซื่อๆบางคนจะ
อาจารย์ยังไม่ได้สรุป
อาจารย์ยังยังบ่ได้ให้เด้อยังบ่ทันได้ให้เด้ออย่าว่าอาจารย์ให้เลย
ครับผม
เพราะว่าที่บอกไปครับ
อุ้ยโทษ
ให้ไปก็คือความคิดของอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ยังบ่ทันให้แต่วันนี้อาจารย์ก็มีในใจของอาจารย์อยู่
ครับผม
ก็มีในใจแล้วตัวหนึ่งที่อยู่ในใจนะเพราะว่าเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ อ่าเอียงก็ เขาสิให้ปูไปออกอันรายการแต่ว่าปูบ่ไป
อืม
ปูว่าอยู่นี่ดีกว่าบอกเลขอยู่ปีดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวถ้าพูดได้เห็นก็เห็นทั่วประเทศล่ะ
ครับ
ออกที่เดียวอยู่นี่แล้วเขาบ่จำเป็นต้องไปออกรายการ
ครับผม
แม่นแล้ว
แม่น
ถ้ามันบ่ดังเขาได้
มันของโปต้องเข้าใจเด้อการบอกหวยคนนี่มันเป็นมีดสองคม
ครับ
มันเป็นมีดสองคมไหนบ่ถือเขากระดาบอกถือเขากระดา
อืม
เอาอีดีตัว
ค่ะ
บอกพวกมันสื่อบ่ได้มันอัน แม่
ดีกว่าให้ลูกศิษย์ได้เงิน
ถือปุ๊บโอ้ยจ่ายเกินอันกระดาบ่ถือกระดาต้องทำใจของแบบนี้มันมันบ่มีผู้ใดมาเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเตรียมโต้เตรียมใจถือดานี่นะ
ครับ
แต่ก็ ดาก็ดาได้ก็บ่เป็นหยังเพราะอาจารย์ก็
โอ้โหอยู่ว่ามันมันกับมีเขาไม่รู้เนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ก็สิ ถือดาเตรียมรับถือดาต่อไป
อาจารย์โชว์ตัวเลขนะครับอาจารย์โชว์ตัวเลขหางประทัดหน่อยครับ
อ่าตัวเลขเดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้แล้วนะครับ
ดูดูใหม่นะครับผมเมื่อกี้แดดแรงนะครับ เลขหางประทัดวันแก้บนนะครับท่านผู้ชมครับผมเจ็ดห้าแปดแล้วก็สี่สองนะครับผมเจ็ดห้าแปดสี่สอง
เจ็ดห้าแปดสี่สองครับแคปไว้แคปไว้แคปหน้าจอ
ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับผมวันนี้นะครับผมแนวทางเลขหางประทัดนะครับผม
เลขหางประทัดด้วยนี่เลขหางประทัด
เลขหางประทัดแก้บน
เลขหางประทัดแก้บนนะครับผมท่านผู้ชม
ประทัดแก้บน
นะครับผมแก้บนที่ต้น
เจ็ดห้าแปด
โพธิ์เงินล้านนะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่ล่ะ เห็นไหม เห็นบ่เห็นครับ
ผู้คนเยอะแยะมากเลยนะครับวันนี้นะผมลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นะครับผมมา หลายร้อยคนนะครับวันนี้ครับผมมาร่วมงานนะครับผมเพื่อจะมาขอ มาดูพิธีการทำแก้บนนะครับผมแล้วก็มีเลขหางประทัดนะครับผม
ประทัดเลขนั่งสมาธิยังไม่ได้ปล่อย
แต่ว่าเลขนั่งสมาธิอันนี้มาท่านได้ปล่อย
ครับผม
เลขนั่งสมาธิยังมาท่านได้ปล่อยถ้าปูปล่อยปูให้ปล่อยทีเดียวเลยผู้บางคนโทรมาถามหลายคนอยู่ว่าอาจารย์ได้เลขหรือยังได้เลขหรือยังอาจารย์ว่ายังยังมาท่านได้หรอก
ครับ
ติดตามทางช่อง
ให้รอติดตามทางช่อง YouTube ดีกว่า
ครับผม
ช่อง ว่าก็ถ้าแม่นช่อง YouTube เข้าเห็นช่องไหนเข้ากดติดตามเข้าไว้
ครับ
ครับ
กดติดตามเข้าไว้ถ้าผู้เข้าเห็นช่องไหนก็กดติดตามเข้าไว้
ครับ
พอเวลานั้นปูปล่อยปุ๊บเข้าสิได้เห็นเลย
ครับ
ถ้าเข้าบอกกดติดตามเขาก็เห็นเขากด
กติดตามกดแชร์ไปไว้
กดแชร์ไปเรื่อยๆกดแชร์การที่เห็นทั่วประเทศทั่ว
ครับ
ครับผม
ทั้งโลก ระดับโลกอยู่บางนี้เลยหัว
แมนครับอาจารย์
บางนี้ระดับโลกเลยนะบ่แม่นระดับประเทศ
ครับ
ไปทั้งทั่วโลกล่ะตอนนี้
แม่นคือจุดนี้นี่ระดับโลก
พี่น้องแถวเยอรมันก็
มีคนดูช่อง
เขามาเบิ่งหลายอยู่ครับ
ส่วนหลายลูกศิษย์ปูอยู่ต่างประเทศหลายพวกอังกฤษแน่พวก
เพจ
ญี่ปุ่นเนียงสิ
ครับ
หลาย ส่วนหลายจะอยู่ปุ่นหลาย
ครับ
อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็เบิ่งนี่แหละติดตามทุกช่องนี่แหละเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็
ยูทูบช่องใหม่
เห็นแล้วเพิ่นก็
อ๋อช่องใหม่เหรอ
เพิ่นก็
ช่องเก่ายังไม่อนุมัติเลย
โทรมาโยเพิ่นก็มาบอกโยเพิ่นก็ได้โชคได้
จัดไป
ลาภนะอาจารย์มาครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ครับ
โอ้แจ๋ว
อาจารย์นั่งดีๆนะเพิ่นว่า
ครับ
ให้มีสมาธินะอาจารย์นั่งดีๆนะ
อย่าให้อาจารย์นั่งดีๆอย่าไปโทษหาอาจารย์ลายเด้อ
อย่าแต่ว่าฝากลูกศิษย์ทุกคนเด้อว่าปู่สิฝากไว้ก่อนว่า อันถ้าบ่มีหยังก็ บ่ต้องโทรหาปู่
ครับผม
เพราะว่าแต่ละมื้อนี่รับแขกอยู่พี่นำแล้วก็ รับแขกอยู่พี่ แล้วก็ไผสิคนโทรมาอีกบางคนเนี่ยโทรมาถามเลข ถ้าแม่นว่าอาจารย์สิให้อาจารย์สิบอกไปเลยมือเดียวเลยจบเลย
ครับ ครับ
เราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมส่องตัวเลขต้นโพนะครับผมเผื่อใครเห็นตัวเลขไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับท่านผู้ชม
ก็เลยฝากไว้ว่าสมาธินี่สำคัญแฮงเพราะว่าเลข อาจารย์สิบอกลูกศิษย์ทุกคนเลยว่า
นะครับ
เลขอาจารย์นี่ไม่ได้ไปลงเอากับต้นไม้ไม่ได้ไป
เผื่อใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับผมเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมต้นโพเงินล้านนะครับ
ไปจุดธูปไม่ได้ไป อ่าเกิดเนี่ยไม่ได้ไปปาแป้ง ถูกผ่าเลย
ครับ
เลขอาจารย์นี่เลขนั่งสมาธิ
ครับ
ที่เขียนให้นั่นคือเลขนั่งสมาธิเอา ก็เลยว่าอยากมีสมาธิ ใครที่โทรมาเฉพาะแบบ จำเป็นมาก คือเหลือว่าอาจารย์หนูมาหาอาจารย์แล้วมันหลงทาง
ครับ
สี่หน้าเอาแบบมาแล้วมันหลงทางหลงหยังหมด
ครับ
มันเจอกับมีมากวน มากวนสมาธิอาจารย์ บอกหลายจนปากแห้งไปเอาน้ำ
ปากแห้ง อาจารย์ขอกินน้ำหน่อยเออ น้ำเย็นนะครับโอ้น้ำน้ำในขวดหนึ่งนี่ได้ได้ได้อยู่
เออมามาหลด บอกหลายจนพ่อแห้งแต่เห็นบอกบอกปุ๊บกับโทษปั๊บเห็นหมด
โทรมาแล้ว
เดี๋ยวสิได้ เปลี่ยนเบอร์ก่อนบ่ไหว
เรื่องเบอร์ค่ะอาจารย์ไม่ได้แต่หนูบ่โทรค่ะ
เออ
สรุปตัวเลข
ใครเห็นเป็นตัวเลขไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
คุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชม
ขอให้ปังๆทุกท่านนะครับ
อ้าวแล้วที่นี่ไอเอาจานมาให้เพื่อนเอาจานมาให้อาจารย์เนี่ย อาจารย์อาจารย์เอาถ้วยก็เลยทีเลยเอามีดมาหน้ามันนึง
อาจารย์จะได้ล่าง
อาจารย์จะได้ล่าของ
อ่ะอาจารย์เสสังของแล้วนะครับคุณผู้ชมเสสังของแล้วอ่ะไป ไปดู
ตอนนี้อาจารย์กำลังลานะครับผมลาพิธีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรออีกห้าวันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นเลขอาจารย์นั่งเอาตัวเลขนะครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นการ แก้บนศูนย์เก้านะครับผมที่ต้นโพเงินล้านนะครับผมท่านผู้ชม นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมครับกดติดตามไว้เลยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมขอบคุณพี่นะครับผม
รวมรวมเรียนรวม
ขอบคุณนะครับผมเสียงภาพชัดเจนครับคนหนึ่งแล้วครับผมขอบคุณพี่ดอกอ้อด้วยนะครับผม เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับผมยังไงก็ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์รัวๆกันไปเลยนะครับ ผมใครที่แชร์แล้วขอให้มีโชคมีลาภและเออปังๆนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอาจารย์จะให้อาจารย์จะให้เองถึงวันกำหนดไม่เกินห้าวันแน่นอน
ครับผม
อาจารย์จะบอกเลยว่าหวยอาจารย์ให้แน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ได้ไม่ต้องโทรมาถามเพราะว่าอาจารย์ต้องการสมาธิเดี๋ยวอาจารย์จะให้อาจารย์จะให้ทุกช่อง
ครับให้กดติดตามไว้นะครับ
ให้ให้กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไป
ครับ
กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปเลยเดี๋ยวหวยเนี่ยอาจารย์จะให้อาจารย์จะให้เลย มั่นใจมากวันนี้
ครับอาจารย์
รอติดตาม
รอติดตาม
มันดี
ฝันดีมั่นใจ
ครับผม
อาจารย์มาคนทัน ไม่ทันมาไม่ทันมาจาก อาจารย์คะวันที่เก้าบวงสรวงแล้วคะวันที่เก้าบวงสรวงใช่ไหมคะ
วันที่เก้าไม่ได้บวงสรวง แต่ว่าอาจารย์จะเดี๋ยวอาจารย์จะพร้อมปุ๊บอาจารย์ก็จะบอกให้อ่า ยูทูบ อาจารย์พร้อมนะเดี๋ยว
ครับ
ถ่ายเอาหวยเลย
ครับผม
อาจารย์พร้อมแล้วเพราะว่าเห็นเลขแล้วชัดเจนแล้วขึ้นมาแล้วอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะให้อันนี้เป็นเลขหางประทัด
เลขหางประทัดเด้อเบิ่งเราให้มาแต่ใกล้มาเบิ่งนี่เขานี่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้า
เห็นแล้ว
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
เอาจำได้บ่
ครับผมครับเจ็ดห้าแปดสี่สองนะครับผมท่านผู้ชม
ตัวไหนใหญ่
ครับแคปแคปไว้เลยนะครับ
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สี่ สี่สอง
โอ้สี่สอง
สี่สอง
เจ็ดห้าแปด
ชัดเจน
สี่สอง
อ๋อ
เลขเลขนั่งสมาธิอาจารย์ยังไม่ได้ปล่อย
อยากได้ตั้งใจมา
ครับผมครับ งวดที่แล้วได้ได้บ่ครับแม่ไม่โชว์เวลานะคน
โอ้ยบ่ได้มากเพิ่ม
แล้วก็วันนี้อาจารย์มั่นใจมาก
โอ้ครับผมสาธุครับเฮงปังๆเด้อแม่เด้อ
เพราะว่าฝันว่าโดนตำรวจจับนะแสดงว่า
บางเกี่ยวมาขึ้นจะมา
อยู่แล้วเลขที่จะ
มีกันนี้ก็ได้
อยู่อยู่ที่
ครับ
กูเฮ็ดน้ำเพิ่นมีแต่โทรศัพท์กด
ไม่ได้ได้เป็นเฉพาะของเตโมโมเฮาบอกค่อยๆเด้อเดี๋ยวเจ้ามือเพิ่นสิได้ยิน
แม่นอยู่
บอกบอกบอกค่อยๆเดี๋ยวเจ้ามือเพิ่นสิได้ยิน
ผู้ใดหนีร้ายครับ อาจารย์ถามว่าผู้ใดหนีร้ายครับผม ผู้ใดหนีร้ายครับผู้ใดหนีร้าย
ยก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 คนละยางยกคนละยางจะได้เบิดหนีเบิดสินสาธุสาธุ
สาธุครับ
สาธุเด้อพี่น้อง
นะครับผม